เจอกันนะคะปีหน้าจ้างอีกนะคะขอบคุณค่
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง ทางช่อง
แล้วก็
ะ
ยินดีผีเจ้าป่าครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณเสียเงินนะคะขอบคุณเสียเงินสำหรับสนับสนุนอาหารวันนี้นะคะเสียเงินขอบคุณหลายๆเด้
วันนี้เตยล่า ของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน จบลงไปครับพี่น้องครับ บรรยากาศเตยล่า
อ
เอามานี่
ส่งทางก่อนรับตอนสุดท้ายครับ
เพลงสุดท้ายส่งทางของพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่น
ก่อนเสร็จมาจากพี่น้องชาวอำเภอเมือง
เออ
พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นที่น่าฮัก
เพลง หมอลำเพชรลำเพลินส่งทางพี่น้องโดยเพลง เพชรลำเพลินครับ เอาก่อนเพชรลำเพลินมวนๆพี่น้อง
เอาฮอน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 เอาฮอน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 ออกมาฮอนคือเสียงเดินสาย หน้าห้านเอาตามสบายหน้าห้านเอาตามสบายตามสไตล์ของเพชรลำเพลินตามสไตล์ของเพชรลำเพลิน โอ้ยเด้เนอเอาเสียงเอิญเสียงเพชรลำเพลินเชิญก่อนเชิญก่อนเต้นให้มวนเอาให้มันคึกคืนเลิกหน้าอย่าถอยแฟนใหญ่น้อยออกมาปล่อยลีลาแฟนใหญ่น้อยออกมาปล่อยลีลาเพชรลำเพลินเอาผ้ามวนกันวันนี้ เอาเซิร์ฟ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 เอาเซิร์ฟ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 ฟ้อนใส่ลำเพลินใส่เสียงดนตรี กินแค่ละต่อยละที กินแค่ละต่อยละทีนี่แหละของดีดนตรีอีสานนี่แหละของดีดนตรีอีสานเอาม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 า เอาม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 าเพชรลำเพลินมาสนุกสนานมาให้หัวใจเบิกบานมาให้หัวใจเบิกบานสืบสานตำนานลำเพลินบ้านเฮาสืบสานตำนาน ลำเพลินบ้านเฮา ขอรับเจ้าอีสานสู่เผาเชียร์เอาไว้แน่มากันแค่แน่น้ำเจ้าสู่คนขอรับต้นฝากซื้อเสียงเพชรสำเนียงลำเพลินและเอิดมาวันเบา รับเอาเป็นลูกเป็นหลานรับเอาเป็นลูกเป็นหลานฝากผลงานสู่ห้องหัวใจ ชื่อเสียงยังไม่ดังไกลชื่อเสียงยังไม่ดังไกลแต่หัวใจเกินล้านเปอร์เซ็นต์แต่หัวใจเกินล้านเปอร์เซ็นต์ขอแรงส่งแรงใจด้วยขอช่วยอยู่ได้ไปเป็นจะสร้างผลงานให้เห็น จะสร้างผลงานให้เห็นสู้จนได้เป็นชื่อเพชรลำเพลินสู้จนได้เป็นชื่อเพชรลำเพลิน หากให้ยืนพี่ ลำเพลินลมใหญ่ข้าวยาขอแฟนเพลงให้ยืนดูขับสิบอกเก่าต่อไปขอฝากไว้ในซื้อเพชรลำเพลินขอฝากไว้ในซื้อเพชรลำเพลินให้ปันปันพาเดินโลกาเด้อเจ้า ให้โลกา เด้อเจ้า
ขอบคุณนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านไกรสอนกองฉลาดนะคะขอบคุณคุณศิรดามลาสายนะคะกระทรวงวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะ โอกาสหน้าพ่อกันพ่อกันพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคนใกล้ปีใหม่แล้วขอให้มีความสุขทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนปีมะฮกโคกมาเบิดเด้อ ร่ำรวยเงินเงินทองกันทุกท่านก็แล้วกันกลับบ้านโดยสวัสดิภาพเอาแต่จากโลกอย่าขับเลยจ้า เดินทางสวัสดีค่ะ โชคดีราตรีสวัสดิ์จ้า
จบแล้วนะครับ เวลาของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับพี่น้อง อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับงานหมอลำฟิตเวอร์ นะครับหมอลำเพชรลำเพลินเวลาเสร็จแคปเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับส่งทางพี่น้องแล้วนะ ก่อนลำสุดท้ายนี่คือเพชรลำเพลินนะครับหวังว่าปีหน้าปีใน ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินคงสิมา ไอ้อ่ารับใช้พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นอีกนะครับมีการมีงานเรียกหา งานหมอลำเพชรลำเพลินมาช่วยการช่วยงานได้นะครับ
ค่อยเป็นแฟนผู้จัดแต่ค่อยไม่ใช่ผู้จัด โอเคโอเคไม่เป็นไรนี่แหละพูดแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ
ม่วนบ่ไอ้
เดี๋ยวส่ง มวนแห้งจ้ะ
ครับปีหน้าจ้างอีกแล้วครับเด้อ <laughs> ปีหน้าจ้างอีก
ไอ้เจ้ามาได้ใส่
มาอยู่นี่ล้ำกันนี่ล่ะ
จะถ่ายข่อยลงเนี่ย
ม่วนบ่ม่วนบ่
มวนแห้ง
ปีหน้าจ้างอีก
บอปีหน้าสงกรานต์นี่นะจ้างอีก
<laughs> จ้างรถ <laughs> โอเค
สงกรานต์เนี่ยจ้างอีก
โอเคครับผม
ได้สองพักก็บอกอีกเนาะ
สงกรานต์ เออสงกรานต์โทรถามรถ
เออเดี๋ยวค่อยโทรไปถามหรอก
โทร ครับผมโทรถามหัวหน้ารถ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้คือเราพูดส่วนตัวแต่ว่า
ครับ
ถ้าเราเอาลงอ่ะเราตัดคลิปลงนะอย่าเอารูเอออย่าเอารูปพี่ลง
ครับ ครับทำไมอ๋อทำไมอ๋อ
เข้าใจไหม ไม่มันไม่ทำไมหรอกแต่ว่าพี่แบบไม่อยากแบบอันนี้น่ะเออเข้าใจไหมเผื่อปีหน้าพวกเราติดงานอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ คันจังคอยเช็คคิวก็ได้ครับ
ถ้าพี่ว่า แมนแมนแมน
อันพี่เป็นผู้จัดไอ้หมอลำฟิสเวอร์นี่บ่
ทีมผู้จัด
ทีมผู้จัดพี่อ๋อครับผม
ทีมผู้จัด เออ ถ้าถ้าอันนี้คืออย่าตัดลงนะ
ครับผม
เออเดี๋ยวพี่คุยกับผู้จัดแล้วพี่ส่งคลิปที่อันนี้ไปให้พี่ถ่ายแล้วว่า
ครับ อาจจะช้าแหน่เพราะว่าทีมงานเราด้วย
หมอลำ เข้าใจเข้าใจเข้าใจพี่ก็เลยพี่ก็เลยยังไปบอกคอนวอยว่า
หลายๆสิ่งหลายอย่าง ครับ
บ่ได้ต้องเลิกตีหนึ่งครึ่ง
ครับ
คันบ่เลิกตีหนึ่งครึ่งพี่บ่ยอมเพราะว่าพี่นั่งเบิ่งอยู่หัน
ครับ ครับผม
พี่นั่งอยู่กองอำนวยการกับตำรวจตำรวจจนว่า
อ๋อครับ ดีแหละที่
ทำไมน้องช้าจังแต่ว่าพี่ก็บอกว่าเออเขาก็ต้องโดนเข่งเหมือนกันแต่พี่เข้าใจว่าเออน้องก็อาจจะมาจากที่อื่นรถติดมันปีใหม่
แม่นครับ ครับ แม่นครับแม่นครับแม่นถูกต้องครับ
เออพี่ก็เลยคุยกันเนาะ
ด้วยสถานการณ์หลายสิ่งหลายอย่าง
แมนแมนพี่เข้าใจแต่ว่าถ้าเราเอาคลิปลงอ่ะตัดคลิปพี่ออกเข้าใจไหมเออเพราะปีใหม่เออสงกรานต์พี่คุยกับ
ครับผม
organize พี่แล้ว
โอเคครับ
ว่าพี่จะจ้างถ้าเราจ้าง
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ย ขอบคุณครับพี่ครับ เอานะครับ
จะมาไหลสดได้สัว
<laughs> บอยถ่ายคลิปถ่ายคลิป โอเคครับผมขอบคุณครับนะครับ organize ทีมผู้จัดนะครับหมอลำ festival นะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ ขอบคุณขอบขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับ เอาแจกหมอลำเพชรลำเพลินเข้ามาเป็นดอกไม้ประดับการประดับงานเมื่อนี้นะครับ เอามีโอกาสในนะครับได้มารับใช้พี่น้องอีกคือเก่าคือเดิมนะครับ ผู้จัดก็โอ้เป็นกันเองเสียเหลือเกินนะครับ พี่น้องครับทีมผู้จัดก็ได้นะครับหมอลำเฮาก็เอาเต็มที่นะครับ พี่น้องครับมืออื่นพอกันอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับฝากพี่น้องสนับสนุนทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนำกันแล้วกันนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องเออเอาวันนี้ทีมงานเขาก็เตรียมสิ่งเตรียมของเดินทางไปจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เออก็จะดีก็สิไปพักผ่อนหย่อนอากาศซะก่อนอยู่ทางสำนักงานซะก่อนนะครับ ตื่นขึ้นก็ยังค่อยสิเดินทางไปนะครับ เพราะว่าปลาส้มก็บ่ทันได้หมดก็สิแก้ปลาส้มไปขายคือเก่านะครับ พี่น้องก็เหลืออยู่ประมาณบ่หลายโลหรอกสิบกว่าโลนี่แหละครับ พี่น้องครับก็ฝากพี่น้องสนับสนุนให้นำนำในกันแล้วกันนะครับเอาสำหรับคลิปนี้เอดี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้นะครับไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับ พี่น้องครับโอ้ยข้าเจ้าก็ม่วนอยู่นะครับหมอลำหลายคณะครับพี่น้องครับ บางมื้อก็คนหลายบางมื้อคนน้อยธรรมดานะครับมื้อนี้ก็ถือว่าพี่น้องก็มาให้กันรับชมรับฟังทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินก็โอ้ยก็ก็ประมาณหนึ่งอยู่นะครับทางหน้าเวทีก็ได้นะครับเอาแต่ว่าก็คือว่าละหมอลำหลายหม่องเทศกาลนะครับ ผู้ไปเที่ยวไปหยังก็บ่ได้ว่ากันนะครับ แต่ว่าก็เอาผู้ลาพ้อกันอยู่จังหวัดศรีสะเกษได้พี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับไปพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณครับครับ